ข่าวลือ iPhone 14 จะได้ใช้หน้าจอ LTPO OLED 120Hz ทุกรุ่น มีการเจาะรูวางกล้องหน้าแทนรอยบาก แล้วก็อาจจะไม่มีรุ่น Mini เข้ามาขายแล้ว Samsung Galaxy M32 เปิดราคาขายในประเทศไทย 7,999 บาท จัดเต็มด้วยการชาร์จที่เร็วนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ต Helio G80 ให้ RAM 8 GB จอลื่นไหล 90 Hz หน้าจอ Super AMOLED Vivo X70 อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนนี้ คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับรูรับแสงที่สูง f/1.15 พร้อมกับกันสั่น 5 แกน และหน้าจอ refresh rate 120 Hz ชาร์จเร็ว 66 วัตต์อีกด้วย สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในวัน 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้อาจจะพูดตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าผมเพิ่งฉีดวัคซีนมาอาจจะแบบเมาๆนิดหนึ่งเนาะ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็จะถึงในช่วงการเปิดตัว iPhone 13 Series แล้ว ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มากนักนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในช่วง iPhone 14 ทั้งในด้านของดีไซน์แล้วก็สเปคด้วย แหล่งข่าวจากต่างประเทศระบุว่า iPhone ในปี 2022 Apple นั้นจะมีการเปิดตัว iPhone 14 Series ที่มีหน้าจอให้เลือกนะครับ 2 ขนาดคือ 6.1 และ 6.7 นิ้ว ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีรุ่นมินิต่างๆเข้ามาขายแล้วนะครับ และใช้หน้าจอเป็น LTPO OLED ที่รองรับ refresh rate 120 Hz บนเทคโนโลยี ProMotion นะครับ โดย Samsung และ LG นั้นจะเป็นผู้ผลิตให้ อีกด้านหนึ่งนะครับ นักวิเคราะห์เชื่อว่ารายงานของ iPhone 14 อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่ด้วยในรุ่นของ Pro และ Pro Max จะมีการเจาะรูฝังกล้องหน้าแทนรอยบากแบบเดิมนะครับ ส่วนในรุ่นอื่นนั้นก็ยังคงมีรอยบากที่เล็กลงอยู่ อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นเนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ถ้าหากมีข้อมูลอะไรมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ Samsung Galaxy M32 มีการเปิดราคาในประเทศไทยแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิด Pre-order แล้วด้วย Galaxy M32 เปิดราคาอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ โดยวางจำหน่ายช่องทางออนไลน์ทาง Lazada ให้ Pre-order กันตั้งแต่ในวันที่ 11 จนถึง 18 กรกฎาคมนะครับ พร้อมเลือกของแถมเป็นลำโพงคลิป 3 มูลค่า 2,490 บาท หรือคูปอง 1,000 บาทฟรีนะครับ ซึ่งจะเริ่มมอบตัวเครื่องเนี่ยในวันที่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ และโปรโมชั่นพิเศษตัวนี้นะครับ มีเฉพาะวันที่ 11 กรกฎาคมสำหรับผู้ที่สั่งจอง Samsung Galaxy M32 Pre-order เป็นออเดอร์แรกนะครับ ในช่วงเวลาที่กำหนดนะ ได้รับลำโพง Harman Kardon นะครับ Neo มูลค่า 4,390 บาท เจ้า Galaxy M32 มีจุดที่เด่นนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วถึง 25 วัตต์ ที่เรียกว่า Super Fast Charging หน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ค่า refresh rate 90 Hz ชิปเซ็ต MediaTek Helio G80 ให้ RAM มา 8 GB ROM 128 กล้องหลัง 4 ตัวครับ Samsung มี 3 สีด้วยกันในรุ่นนี้ก็คือสีฟ้า สีดำ แล้วก็สีขาวครับ กับราคา 7,999 บาท หากใครสนใจพรีออเดอร์นะครับ ก็ลองได้เลยตั้งแต่วันที่ 11 จนถึง 18 กรกฎาคมนี้ ไปที่ Lazada ได้เลยนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ vivo X60 Series โทรศัพท์มือถือกล้องไซส์ตัวเทพที่มาพร้อมกับระบบกันสั่นสุดแนว OIS ถึง 5 แกนนะครับเรียกได้ว่ากล้องวิดีโอที่ได้จากการถ่ายในกล้องตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว เปิดตัวไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมนะครับในส่วนของข้อมูลบ้านเราในส่วนนี้ แต่ล่าสุดนะครับมีข้อมูลของตัวโทรศัพท์มือถือภาคต่อจากตัวซีรีส์ใหม่นะครับก็คือ vivo X70 Series นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาจากข้อมูลแหล่งข่าว Digital Chat Station แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เป็นรุ่นภาคต่อและข้อมูลนี้นะครับบอกว่าตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพบกล้องที่ดีมากขึ้นนะครับ เสมอเหมือน Galaxy S21 Ultra เลยก็ว่าได้นะ มีระบบกันสั่นถึง 5 แกนด้วยนะครับสำหรับสเปคในส่วนนี้นะครับ ทาง Digital Chat Station บอกว่า vivo X70 Series นั้นจะเลือกใช้หน้าจอเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ตามเดิม มีการเจาะรูไว้บริเวณมุมซ้ายบนนะครับ ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็ว 66 วัตต์ คาดว่า vivo รุ่นนี้น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงดังกล่าวนะครับ ที่จะนำมาวางขายในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2021 นั่นเอง ก็มารอดูกันนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อีกจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันแล้วกันนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็ที่เราต่อไป ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากนะครับ ขอให้ทุกคนอยู่กับบ้าน ดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัย เราจะสู้โควิดแบบนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย